ด่านครูสมัยสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ HomeSweetHomeOnline ครับ อันนี้โหมดตัดนิวรณ์นะทุกคน 4v4 ครับผมอ๋อทำไมมันเงียบจังเลยวะอ๋อนี่ไงวันนี้พี่ติม ดีสวัสดีพี่ติมน้องสดด้วย
สัพเพทวาปิศาจวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังตลปัตตังทิสวะสัพเพยขาปลาย
พี่ติมเป็นผีเลยนะ
ชาวุธังเวสวรรณสังคตาวุธังอลวกสัง
น้องอยากจูก น้องขอจูกเดมุย
นยานาวุธังเหตุสวะสัพเพยขา
ให้พี่ติมเขาอันนี้ไปเลยทุกคน เรามาหาของจูกกันดีกว่า อ้าวเสียงอะไรวะอ๋อ แล้วผีฝั่งเขาล่ะ ฝั่งเขาไม่เป็นผีเลย เอาสวัสดี ผีโอ้โห ทุกคน ฟ้าผ่าเสียงดังเกินปุยมุย น้องสวดอยู่เด้อ สวัสดีพี่ติมพี่ติมเบอร์สอง ทีมสองเลยเหรอทีมเรา น้องนิพากับพี่ติมสองคนอ่ะ พี่อุ้ย ไม้ใครน้องยืมก่อน สวยมาก น้องจะไปสวนให้ อุ้ยน่าจะเข้าอู่ให้เพื่อนนะเมื่อกี้ ขอโทษนะพี่ฮาร์ด ขอติมมือก่อน น้องขอโทษ เมื่อกี้เราน่าจะเข้าอู่ให้เพื่อนโทษโอ้โหข้าวเหนียวมันน่าเอามาติดมือไหมเนี่ย คิวคิวคิว มีคนหาของไหมน้องสดอยู่เด้อ แต่น้องสวดให้น้องเป็นคนสวดน่ะ เขาสวดเร็วจังวะทุกคน อ๋อถ้าเขาก็พี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดกับพี่ฮาร์ดก็ปักไปเลยละกัน อุ๊ย พี่ติม พาผีมาก็ไม่บอกน้อง อ๋อสวัสดีน้องนิพา อ๋อของเขา ทุกคนเราเอานี่ไป นี่กันเถอะ อืม ทำไงดี นี่ก็ได้ อ๋อทุกคนเมื่อกี้เรายังอันนี้ไม่เสร็จเหรอเอา อะไรวะ สู้ตายจ้ามาสู้ตายอะไรล่ะ เอาพี่ฮาร์ด เอา อะไรวะ เออ เอา เอานึกว่าไม้เรา พี่ฮาร์ดมาไล่น้องดีกว่าไหม นี่ไงล่ะ เราเข้าอุ้มไปหนึ่ง อุ้ย ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา มาเอาเราชัวร์ เอาไม่ใช่วะ เรียกใครวะ เอ้า อะไรของพี่ฮาร์ดนี่ พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดไปวนเราไปสวดกันต่อ เดี๋ยวน้องสวดให้นะพี่ น้องเป็นตัวสวด ไม่จีบไม่จีบระวังถึกอ้าว เอานี่พี่เรา พี่อยู่ไหนล่ะ พี่งับ โดดไปเลยเอาเฮียแล้ว มาเจอน้องอีก คน โอ้ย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 อย่าทำน้อง อย่าทำน้องดิ มาเลยพี่ฮาร์ดมา เอาน้องจะจุกให้เองมาเอา ไม่ดูก็ไม่ไปนะเอา น้องอยากได้ยาจุงเบย ไปเอาใครอีกวะนะ มาทุกคน เรามานะโมตัสสะนะโมตัสสะกันเถอะ
สวัสดีจ้าบิวมาแล้วนะคะทุกคน พี่ยาม
นี่ไง
บิวมีโล่นะคะ มาเล่นกับเบลเถอะนะคะ พี่ยาม
เว้ย เว้ยเว้ย นี่ไงขอสักที
พี่ยามมาเล่นกับเบลเถอะค่ะ มาเล่นกับเบลเถอะค่ะจะมาเจ็ดลงแล้วค่ะ
โอ้โหประคำว่ะ เออมุดไป มุดไปแล้วพี่ยาม
เบลมาหาแล้วนะคะ
กูไม่ได้เอาโล่ดำมาดิ เฮียละ ไปสวด มันใช่เวลามาสวดไหมฮะ เราต้องไล่ทุกคนเราต้องไล่เพื่อเราจะได้สวดต่อ
สวดต่อไม่รอแล้วนะ
เอามันไปไหนกันหมดแล้วนี่ไงนี่ไง ก็ยังจะมาเจอกันอีกนะพี่ยาม
ยังจะมาเจอกันอีกนะคะ นี่มันเนื้อคู่กับ
อ่ะ นี่ไงล่ะ
เขาเรียกว่าหลอกตู้นะคะพี่ยาม ลายต่อไปมาเลยค่ะ
ใครหนอนี่ไง เอาเหี้ย เรานึกว่าติมที่ไหนได้ไอชาบาบอไปริ้ว
พี่ไอชาหลอกน้องเบลเหรอคะ
นี่ไงแล้วเราก็เดินดักให้ทุกคน
แล้วก็เดินดักยังไงล่ะคะ มาเล่นกับเบลเถอะค่ะนายยามก็ไม่ยอมเล่นกับ
เบลอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคน มันมีปากคามมันมีปากคาม พี่ติม จับมัน พี่ติมจับมัดมือ <laughs> พี่ติมจับมันมัดมือ นี่ไง น้องเบลมีโล่น้องเบลมีโล่ปิดประตู เอาเยี่ยมันไม่ได้ไปทาง
มาเล่นกับเบลเถอะค่ะ72กับเบลไม่ได้หรอกนะคะ
เอายังมาสวดยังมาสวดนะ ยังมาสวด เนี่ยอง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 
พี่จีน ลายต่อไปใช่ไหมคะลายต่อไปใช่ไหมคะ มานี่เถอะนะคะ
เอาไม่มุดองเลยว่ะ
ไม่ใช่โอ่งเหรอคะพี่เจน
นี่ไงนี่ไงมา72กับเบลไม่ได้หรอกนะอุ้ยพี่เรียงมัน สวยมาก สวยมากสวยมากครับสวยมากเพื่อนๆ เอา ไม่เอจีนไม่มุดเราอูงนะ ไม่มุดเราอูงนะ อ้าวอ้าวอ้าว
เจอกันที่หนองนะ
เอา เอาทุกคน มันบ้าเหรอ เอาอะไรวะ ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันไม่ว่าไปอ่ะเมื่อกี้อ่ะนี่ไงล่ะ พี่จีน อุ้ยน้องเบล
ไม่สวยหลบไปนะคะ เบลนี้สวยกว่านะคะหนู ลายต่อไปมาเลยค่ะ นายยามอีกแล้ว
ออกไปนะน้องเบล อย่ามายุ่งกับพ่อ กับเบลก็
อยากเล่นด้วยยังไงล่ะคะมาเล่นกับเบลเถอะนะคะพี่ยาม
เยี่ยมมาโดนนี่แน่เลยทุกคนนั่นไง แผนเดิม นี่ไง
เบลก็ไม่ไปหรอกนะคะ
เอาจะมาอาเลยล่ะ
จะมาอะไรล่ะคะน้องเบลเบอร์2
เว้ย ทุกคนนางเบลมันไม่เสิร์นมาขัดว่ะ
นางเบลเบอร์2ฝากไว้ก่อนนะคะ
อุ้ยเราจะเตะว่ะ
เวลาของเบลจะหมดแล้วนะคะ
มุดไหมมุดไหมตรงไหนเอาอย่ามาเดินบังสิเพื่อน
พี่ยามมันมีไม้เรียว มันมีไม้เรียว
นี่ไงอ้าว <laughs> ทุกคน ไปน้องนิพาเบอร์2ต่อพี่ ทุกคนเมื่อกี้เห็นป้ามันบักนะ เบลก็ปวดหัวเหมือนกันเด้อ
เบลเบอร์2มาและค่ะนี่ไงล่ะคะวาร์ปมาเจอพี่ยาม
เจ็บคอ
ไม่เปะยันล่ะคะพี่ยาม
มา คุณหาของติดมือก่อน เพราะว่าหมดนี้มันนัวกันเหลือเกิน เออเอาไม่ไหวก็ได้ ไม่ไหวก็ยังดีเฮ้ยตกใจหมด น้องตกใจหมด เอ้าอ๋อไม่ใช่ของเราเรื่องของเราวะไม่ใช่เนาะ พิธีเราอยู่นู้น อยู่คลองเลยทุกคน มาเร็วมาเร็วอุ้ยนึกว่ายันเรากำลังจะขโมยเลย พี่ดิกเป็นลิกครับเป็นขโมยนะน้องนิพา เอา เพื่อนสดเสียดเพื่อนสดเสียด แต่ก็ไม่บอกหนูเลย อันนี้ของใครอ่ะของเราเหรอ เป็นของเราวะ พี่เบลเรายังเป็นอยู่ทุกคน เป็นไรโอ้โหพิธีอยู่ตรงนี้เหรอ เราหลังเราจะอ้าว เพื่อนเตะตอนหน้าเลยทุกคน ทุกคน ทุบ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  เบลไม่เห็นเบลไม่เห็นเบลไม่เห็นนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะเอ้ยมันเห็นเหรออ๋อโอเคไม่เห็น เบลเบลเบลอันนี้เพื่อนเนาะ อันนี้เพื่อนเนาะพี่เบลเอาเอา พี่เบลเริ่มเมาแล้วนะนี่ อยู่ในนี้มานานเริ่มเมาแล้วนะ Q Q E เพื่อนน้องนิพากำลังสวดอยู่ น้องนิพากำลังสวดอยู่นะทุกคน โอ้ไป วาย พี่บิวเขาไม่สวยเอา เขาไม่อ้าว อะไรวะ นี่ไง ตีมาก็ตีกลับไงทำไมล่ะ เว้ยเว้ยเว้ยทำไมมันกระตุกจังเลยฮะผีมาเหรอวาย ไปแหละ
จะไปไหนคะน้องนิพา
อย่ามายุ่งกับดื้อ ดูไม่เกี่ยว มันน่าจะเข้าไปซุกในป่ากล้วยเลยนะทุกคน โอ้โหตามมาขนาดนี้ ไปตัวอุ้ยพี่บิวมันฉลาดวะ วิ่งพี่บิวฉลาดลงข้างหน้ากูดาวไหมวะน่ะ ไม่กูดาวโอเคครับ โอเคเลยโอ้ยช่วยน้องด้วยโอ้โหอาเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่ของเราอีกโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีน้องทำมุยตีน้องทำมุย น้องแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งเอง ตีน้องทำมุยอ่ะ วนวนเข้าบ้านต่อเพราะโอยังคูดาวอยู่ โอ้โหพี่วิวตามมาติดๆเลย ช่วยด้วยพี่ฮาร์ดขอบคุณครับ โอ้โหเดินดักว่ะรอบนี้เขาเดินดักว่ะทุกคน เดินดักแล้วก็วิ่งเลยสิจ้า เฮ้ยตรงนั้นยังโดดได้ใช่ไหมวิมาใครยืมก่อนน้องยืมก่อน อ้าวน้องนิพาเราจะมาขวางพี่ทำไมล่ะ อุ้ยอยากตีนายามให้เพื่อนว่ะ ไม่เอ้ย พี่ฮาร์ดสู้ๆพี่ฮาร์ดสู้ๆน้องจะช่วยเพราะว่าน้องก็จะเตะอุ้ยยัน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  อยากเอาประคำไปต่อยมันมากเลยอะไม่ มาดิ เอ้า น้องนิพา พี่ขอจุกได้หมุย ไม่งั้นพี่จะไปสวดนะทั้งนั้นนะ พี่ไปสวดก็ได้เอ้า สู้ๆนะน้องนิพาน้องพี่ นิพาตายได้แต่เราห้ามตาย เอาไม่ใช่ดิสลับกันหรือเปล่า พี่ตายได้แต่น้องห้ามตายไง พี่จะปกป้องหนูสู้ชีวิต หมายถึงชีวิตของหนูเองอะเอา น้องอยากได้ยาจุงเบยน่ะ น้องอยากได้ยาจุงเบย น้องไม่เคยโดนฆ่าตายนะแต่ว่าน้องเคยแต่แบบ ว้ายมาไล่น้องเลยเอา ไปนู่นอีกละ นี่พาคนนี้มันไม่สวยไงทุกคน น้องสนใจแต่คนนู้นก็ไม่รู้ แล้วน้องก็ไม่ยุ่งด้วยริ้ว หันไปก่อนแต่ผิด พันหมดไม่รู้ของใครเฮ้ยพี่ฮาจะตายเหรอ พี่ฮาจะตายเหรอเดี๋ยวน้องปิดเอง เดี๋ยวน้องปิดเอง นี่ไงน้องไอชา มานี่เถอะนะ
น้องไอชา มาหาพี่สะเถิด
เอา
ยังจะสวดอยู่เหรอคะ
เว้ย มันมีไม้เรียวอ่ะน้องไม่เห็นนะเมื่อกี้อ่ะ เว้ย นี่ไง รอบนี้
เบลมีโล่ยังไงล่ะคะรอบนี้ค่ะจะวิ่งไปไหนคะ
อุ๊ย นี่ไงจะมา72
จะ72กับเบลยังไงคะ เบลรู้ทันหมดละค่ะ
ไปต่อนี่ไงวีแล้วไงกูวีแล้วไงกูไปไหนละ เอาไปไหนละ เอาทุกคน เราหลง ที่จีน
กลัวผีด้วยนะคะ กลัวผีด้วยนะคะ
อ้าว ทุกคนเรามันจนลืมดูเวลาเลย อะไรวะเนี่ย
ฝากไว้ก่อนนะคะพี่เจน